เปโดร ซานเชซ นายกรัฐมนตรีของสเปน ประกาศระงับภารกิจทางการเมืองของเขาชั่วคราวจนถึงสัปดาห์หน้า หลังภรรยาของเขาถูกสอบสวนเชื่อมโยงกับการทุจริต เบโกนา โกเมส ภรรยาของซานเชส ถูกศาลเริ่มสอบสวนเบื้องต้น ว่าเธอก่ออาชญากรรมจากการใช้อิทธิพล และการติดต่อส่วนตัวของเธอ เพื่อประโยชน์ทับซ้อนและการคอร์รัปชัน การสอบสวนของศาลนี้มีขึ้นจากการเรียกร้องขององค์กรมานอสลิมปิอาส ซึ่งเป็นองค์กรอิสระต่อต้านการคอร์รัปชัน โดยทางองค์กรระบุว่าเธอใช้อิทธิพลในฐานะภรรยาของนายกรัฐมนตรี เพื่อจัดหาผู้สนับสนุนหลักสูตรปริญญาโทของมหาวิทยาลัยที่เธอทำงานอยู่ รวมถึงความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับบริษัทหลายแห่ง ซึ่งได้รับสัมปทานโครงการขนาดใหญ่หลายโครงการจากรัฐบาล ส่วนนายกรัฐมนตรีสเปนเผยถึงสาเหตุที่ขอระงับภารกิจของตนเองไว้ชั่วคราว เพื่อใช้เวลาคิดทบทวนและตัดสินใจว่าสมควรจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ และจะมาให้คำตอบกับสาธารณชนในวันที่ 29 เมษายนนี้ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ระบุรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงแต่บอกว่าเขาเชื่อมั่นในกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของประเทศ ขณะที่ประชาชนต่างแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บางคนก็บอกว่าตกใจกับเรื่องที่ได้ยินมา บางคนก็บอกว่าไม่เชื่อว่ามันคือเรื่องจริง หรือเป็นเกมทางการเมือง รวมถึงการ
¿Está dispuesto a dimitir hoy, aquí,
ประกาศระงับภารกิจของผู้นำอาจเป็นการเรียกร้องความสนใจ
ahora?
แต่ความจริงแล้วเขาอาจจะไม่ลาออกก็เป็นได้
Aquí, por favor, gracias.